ในยุคปัจจุบันนะคะ สื่อออนไลน์เนี่ยมีความสำคัญมากค่ะ ซึ่งเราสามารถจะโพสต์ข้อความทางสังคมออนไลน์เนี่ยอย่างแพร่หลายแล้วก็อย่างเสรี วันนี้เรามาดูนะคะว่า มีความผิดอาญาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง ก็คือความผิดฐานหมิ่นประมาท ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก กำหนดไว้ว่าผู้ใดใส่ความ ผู้อื่น ต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ บุคคลนั้นได้รับความเสียหาย เสื่อมเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง การกระทำความผิดนั้นเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ซึ่งความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าการใส่ความเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร ใส่ความเนี่ยก็คือเป็นการยืนยันข้อเท็จจริง หรือเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อบุคคลอื่น หรือว่ากล่าวร้ายใส่บุคคลอื่นนั่นเองนะคะ ถ้ากล่าวร้ายใส่บุคคลอื่นทำให้บุคคลอื่นเนี่ยถูกลดคุณค่า ถูก ดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง ทำให้เสียหายเนี่ย เป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทละ อย่างเช่นเราไปทานร้านอาหารแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่ชอบร้านนี้เลย เราไปโพสต์ลงในสื่อออนไลน์บอกว่าร้านอาหารดังกล่าวเนี่ยไม่สะอาดแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยการเราไปโพสต์ดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ ร้านอาหารเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือเขาจะไม่มีลูกค้าแล้วอาจจะปิดกิจการไปได้ไปในที่สุดนะคะ กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็คือเราไม่ชอบการกระทำของเพื่อนบ้านเราไปโพสต์ลงใน Facebook เนี่ยบอกว่าเพื่อนบ้านคนนี้เป็นเมียน้อยบุคคลอื่นการกระทำของเราเนี่ย อาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ เพื่อนบ้านเราก็ได้นะคะอันนี้เป็นการใส่ความบุคคลอื่นแล้วเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทซึ่งความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยจะทำให้เราได้รับโทษจำคุกหนึ่งปีหรือปรับ สองหมื่น บาทและการกระทำดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นความผิดที่ต้องรับโทษหนักขึ้นถ้าทำให้เกิดการแพร่กระจายหรือ เผยแพร่ไปให้คนอื่นได้รับรู้เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะซึ่งจะจำคุกสองปีปรับ สองแสน บาทค่ะดังนั้นมาใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์กันนะคะ